Put your flags up in the sky, in the sky.
Jogue lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. When the going gets tough, the tough get going. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. Es mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar con nosotros.
Jogue lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. Jenny.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมไพโรจน์ กิ่งแก้วนะครับ
ผมสะสมผลเสร็จครับ
ครับก็มาเจอกันนะครับในช่วงของฟุตบอลโลกนะครับ ซึ่งก็มาถึงรอบแรกนัดสุดท้ายของแต่ละสายกันไปแล้วนะฮะ
ครับ
เราคุยกันไป2สายแล้ว
อืม
นะฮะซึ่งก็ ยังไม่บ่ายสักที
<laughs> โอ้โห ยัง เราก็รอลุ้นจะพูดอะไรสองสาย ไม่ไป
อืม
คือมันก็2 วันไงมันวันหนึ่งสายวันนึงก็สายกว่านิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> นะก็ ถือว่า อย่างน้อยๆนะฮะในฟุตบอลโลกคราวนี้ยังมีทีมใหญ่ๆนะฮะที่ยังหลุดเข้าไปไม่ถึงกับ ตกรอบไปสักเลี่ยง
นะก็ที่จะพูดก็คือ ในวันนี้มีกลุ่มอะไรนะกลุ่มดีกลุ่มดีนี่ก็มีมินเมแหละตามทฤษฎีก็
กลุ่มดี อืมอืม
คิดได้แหละ
อ่า
คิดได้เหมือน
แต่ว่าภาคปฏิบัติ
ไม่ได้อะ
อืม
ตก อังกฤษเนี่ยตก นะครับ
วันนี้อังกฤษจะเจอกับคอสตาริกา
อ่า
นะฮะซึ่งก็เป็นเกมที่
อืม
ถึงจะอยู่ในสถานการณ์ที่เข้ารอบตกรอบยังไงก็ตามนะฮะอังกฤษเจอกับคอสตาริกาทีมนี้ไม่ง่าย
อืม ครับ ก็ คอสตาริกาเองโดยหน้าเสือมันก็อย่างที่บอกคือมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องภูมิใจทั้งชาติอะ
อือฮึ
เนาะ
ครับ
มาได้แบบว่าโอ้โหได้ลุ้นนะได้ลุ้นแบบยาวๆด้วยไม่ได้ลุ้นธรรมดาเพราะนั้นก็เลยทำให้พวกเขาเองเนี่ยดูแล้ว
อืม ครับ อ่า
โอกาสที่จะผ่านเข้าไปในรอบนั้นก็พอมีเนาะ
ยังมีอยู่
มีเยอะเลยล่ะเปิดกว้างเปิดกว้างมากนะ
ครับ
เปิดกว้างมากกว่าอุรุกวัยด้วยซ้ำไป
ใช่
เพราะว่าอุรุกวัยเองอาจจะ
นะครับ
ชนะอังกฤษมาได้
อืม
นะแต่ขณะเดียวกันคอสตาริกาแค่ มันก็แค่เสมออิตาลีมันก็หรือเปล่า
ไหวไหม ก็น่าจะไหวนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งคืออุรุกวัยชนะ อังกฤษมา
อืม
2-1
ครับ
นะฮะแล้วแพ้คอสตาริกามา1-3
อืม
นะฮะประตูได้เสียมันยังติดลบอยู่1
อืม
สำหรับอุรุกวัย
อืม
ใช่ไหมฮะ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่า คอสตาริกาเสมอกับอังกฤษในวันนี้ นะครับมันก็ยังไม่แน่มันก็มีโอกาสที่จะ
อืม
ลุ้นที่จะเข้ารอบได้
ใช่
นะครับ
นะตอนนี้ก็คอสตาริก้าก็ เอาเถอะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องชมอ่ะ
อืม
นะฮะการเปิดหัวด้วยการเอาชนะอุรุกวัยมันนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่หลายคนคิดนะ
อ่า
เราสองคนก็หน้าแหกมาแล้ว
ก็ถูกต้องนะฮะ
นะฮะแล้วก็มันเป็นตัวอย่างให้หลายทีมเอาเยี่ยงเอาอย่าง
อืม
นะฮะมันเป็นตัวอย่างที่ต้องชมเลยนะว่า คอสตาริกาสู้ด้วยวิธีการ
ครับ
นะสู้ด้วยกลยุทธ์ของฟุตบอล
อืม
สู้ไม่ได้
อืม
เล่นรับหนาแน่น
ครับก็คือสู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปคิดการใหญ่อะไรมากมาย
ใช่
นะฮะ
คือใช่เนี่ยนี่โอ้โหนั้นต้องซื้อนะ
อ่า
สู้ไม่ได้อย่าคิดการใหญ่
อืม
คือถ้าว่าคิดการใหญ่ปุ๊บมันจะหลวมไง
อ่า
มันจะทำให้เกมรับมันหลวมแต่เผอิญว่า
ใช่ มันต้องเล่นแบบรู้ตัวเองอ่ะ
รู้ตัวเองก็คือบางทีแล้วอย่างคอสตาริกาเนี่ยพอบอลอยู่ด้านหน้าปุ๊บอ้าวไปเลยครับโจเอลแคมเบล
อ่า
เชิญพี่คนเดียวเลยครับพี่
<laughs> พี่อย่าทำลายทำ
อ้าว
อ่า
มันเป็นเรื่องที่
อ่า
มันฟุตบอลผมย้ำตลอดเวลามันเป็นศาสตร์ที่ไม่มีใครผิด 100%
อ่าฮะ
ไม่มีใครถูก 100%
ครับ
อย่างคอสตาริกาเล่น
อืม
ระบบ 9-1 ได้เพราะว่าอะไรมีทางด้านของลุยส์
อ่าฮะ ครับ
เป็น playmaker แต่
อืม
ก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรมากมายนะครับแล้วคริสเตียนโบเรนโยนะครับ
อืม
โบรันยอส
บอลยอส
เนี่ย
อืม
สองคนก็เป็นผู้ช่วยของแคมเบลแต่เผอิญว่าแคมเบลมันเร็ว
อืม อ่าฮะ ใช่
ตามไม่ทัน
อืม
มันก็เลยบอกว่าเอาละเอ้ยไอ้น้องมึงไปก่อนเลย มึงไปลุกเขามึงยิงได้ก็ยิงยิงไม่ได้ไม่เป็นไร
อ่า อ่า
เดี๋ยวมึงก็ค่อยวิ่งกลับมาเดี๋ยวพี่จะรออยู่ที่นี่
อ่า อืม
ก็เป็น 9-1
ใช่ ก็ คือมันเป็น วิธีการเล่นของ
ทีมเล็กๆทีมนึงแหละ
คอสตาริกาที่รู้ตัวเองไง
ใช่
รู้จักว่าตัวเองควรทำยังไง
ฮะ
คือถ้าหากว่าโจยคัมเบลทำไม่ได้แต่ว่าตัวเองก็ยังทีมตัวเองก็ยังไม่เสียประตูให้คู่ต่อสู้
ถูกต้อง
เกมรับก็ยังสามารถที่จะคุมพื้นที่ไว้ได้
สมมติไอ้สามคนที่เราเอ่ยชื่อไปแล้วนะอันนี้มาถึงไอ้สองตัวรับ
อ่า อ่า
เซลโซบอเกสนะครับแล้วก็ในฝั่งของเบอร์หมายเลข17อย่างเยนซู
อืม
เตเฮดา
ไปใช้ได้อืม
ไอ้สองคนนี้ก็บอกว่าเอ้ยสามคน
อืม
นะไอ้ลุยแล้วก็ไอ้
บริยอส
บอลยอส
อืม
ถ้ามึงเติมตามน้องได้มึงตามมานะ
อ่า
เดี๋ยวพี่จะรอตรงนี้เหมือนกัน
อ่า <laughs> กูอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้นะ
อ่า
แล้วข้างหลังเดี๋ยวจะดันไปปิดนิดนึง
อ่า
พอตัดมาได้มึงดีเลย์นะเดี๋ยวจะค่อยๆหันมา
อ่า อ่า
มันอยู่หน้ากรอบเขตโทษ
อ่า
เดี๋ยวมาเจอกันหน้ากรอบเขตโทษ
อืม ไอ้สองคนนี้บางทียังเล่นบอลทั้งเกมยังไม่เคยเลยมันยังไม่เคยเกินครึ่งสนาม
ไม่เกินครึ่งสนาม คือมันกลายเป็นว่าแบบฟุตบอลคือเอาละอยู่แค่นี้คุมพื้นที่เสร็จ
ยังไม่ เออ อืม
พอเสียบอลตุ้ม เอาละมาเก็บหน้าบ้านไว้ปิดหน้าบ้านไว้
อ่า
ลุกไปขยายหน่อย
อ่า
ฮุบเหมือนไอ้ดอกบานดอกหุบอะดอกอะไรนะ ต้อยติ่งนั่นเลย
<laughs> นะ คือผมก็ชื่นชมกันนะเขาเล่นแบบหนึ่งรู้ตัวเองสองมีวินัย
อืม อ่า
นะโค้ชบอกให้ทำไงทำอย่างนั้น
ใช่
นะฮะไม่แตกแถวอะ
แล้วก็อย่างไอ้ฟูลแบ็กอย่าง
ดิอาส
จูเนียร์ดีอาสนะแล้วก็คริสเตียนกัมบัวเนี่ย
อ่า อ่า
ลองไปดูเทปเอา
อ่า
มีโอกาส crossing จากตำแหน่งเขาเนี่ยกี่ลูก
<laughs> ไม่มีอ่ะ
crossing เขาทำประตูนะ
อ่าก็ใช่ดิ
ไม่ได้เตะยาวนะ
อ่าไม่มีอ่ะ
ไอเตะยาวเห็นบ่อยแต่
อ่า
crossing แบบประเภทแบบบิวอัพไปแล้วรอปุ๊บเขา
อ่า ไม่มีอ่ะไม่มี
ไม่มี ไม่มี
เพราะมันก็ไม่วิ่งไม่เกินครึ่งสนามเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็จุดเด่นของคอสตาริกาทีมนี้
ครับ
ผมยกให้เลยนะนอกจากเซนเตอร์สามแบ็กที่ยังไม่เอ่ยชื่อนะ
อ่า
คนนี้ต้องเอ่ยก่อนเดี๋ยวพี่แย่งผม เคเลอร์นาบาส
<laughs>
ไอ้นี่มันโอ้โหสุดยอดผู้สาวตัว
อันนี้ประตูใช่ไหม
โอ้โห
เออ
พี่น้องมันมีอยู่มุมหนึ่งที่กล้องฝรั่งจับมา
ครับ
มันดีดตัวทั้งที่บอลออกนะมันดีดตัวคือถึงคานนะ
อ่า อ่า
มันบินไปโอ้โหมันถึงคานเฮ้ยสปริงข้อเท้าอะไรขนาดนั้น
เออกำลังขามดี
โอ้โหแบบ มันคือบอกว่าเป็นผู้สาวตัวที่ เอาละถ้าคอสตาริกาไม่ได้คนนี้นะ
อ่า
คนเนี้ยมันต่างใจไอโอชัวหน่อย
อ่า
มันมาอย่างนี้เนี่ยจะได้มันอย่างนี้อยู่
อ่า คือนี่มันอยู่เล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่มัน
เหรอ
บทจะเหนียวก็เหนียวบทจะไม่เหนียวก็ยังเหนียวอยู่นิดๆ
อืมอืม
นะฮะก็เลยมองว่าคอสตาริกาเป็นทีมที่รู้ตัวเองแล้วก็เล่นด้วยวินัยจ๋ามากๆนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกคือคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ย
ครับ อ่า ใช่
ในตั้งแต่ทางด้านของเจโรกอนซาเลส
อืม
อ่านทุกเม็ด
อืม
บอลแนวลึกมานี่กินทุกลูก
อ่า
นะฮะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ เล่นได้ดีในฟุตบอลโลกคราวนี้แบบเหนือความคาดหมาย
อืม ใช่
นะฮะเพราะเราไม่คิดว่าคอสตาริกานั้นจะสามารถ เอาชนะอุรุกวัยได้
อืม
นะฮะคือเกมมันเป็นรองแต่เขามีวิธีการเล่นที่สามารถที่จะทำให้ทีมเขา
ครับ ถูกต้อง
ได้เปรียบคู่ต่อสู้ได้นะฮะในขณะที่อังกฤษเอง
อืมครับ อ่า
2นัดที่เห็นกันมาทั้งเจออิตาลีเจออุรุกวัย
อืม
ก็ยังไม่เห็นความแตกต่างของเกมในทั้งสองเกมมากเท่าไหร่นัก
อืม
นะมีการแค่ปรับแทคติกบางอย่าง
ใช่
ผู้เล่นยังใช้ชุดเดิม
ครับ
นะประตูก็ยัง เป็นโจฮาร์ต
อืม
แนวรับเกลนจอห์นสันฟิลจากินกาแกรี่เคฮิลเลตันเบนส์เหมือนเดิม
อืมครับ
ตรงกลางก็เหมือนเดิมเจอราร์ดเฮนเดอร์สันราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็
ครับ
เวนรูนี่รวมไปถึง
อืม
โทนี่เวลเบก
อืม
ซึ่งคุณสมชอบมากนะฮะ
เกลียดมาเลยล่ะไม่ได้ชอบคือไม่ได้เกลียดเพราะว่า
<laughs>
ส่วนตัวนะเพียงว่าแท็กติกบางแท็กติกมันไม่เหมาะกับเบเบกที่เล่นตรงนี้แค่นั้นเอง
เออ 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 แล้วก็ข้างหน้าก็เดนิเอลสเตอริดจ์นะปรับเอาสเตอร์ลิงไปเล่นริมเส้น
ครับ อ่า
และเอารูนี่มาอยู่ตรงกลาง
คือถามว่าไอ้ shape เนี้ยผมชอบ
อืม
มันจะทำให้ข้างในเนี่ย เซนเตอร์แบ็กพะวงแล้วมันทำให้ไอ้ราฮิมที่เป็นเด็กอยู่เนี่ย
อืม มันมีพื้นที่วิ่ง
เล่นง่ายหน่อยเพราะมันอยู่ตรงข้างในเนี่ยมันโอ้โหความรับผิดชอบเยอะใช่ไหมเพราะนั้นเอาลูนี่มาหมุนบอลแล้วตรงนี้มันก็ดูเนียนขึ้น
อืม ใช่ไหม อ่า นัดแรก นัดแรกอ่ะจริงๆน่าจะเอาเวโรนี่มายืนตรงนี้ด้วยซ้ำไป
ใช่อย่างน้อยเป็นตัวที่จะตันกับ
อันเดรปิโล
เปโล เปโลได้แต่นี้พอปรับเทคนิคตรงเนี้ยอังกฤษดูดีขึ้นนะกับเกม
อ่าฮะ
อุรุกวัยดูดีขึ้นแต่อย่างที่บอกคือ
อืมอืม
พอริมเส้นไม่ทำงาน
อืม
ระบบที่ 4-4-2 ถ้าริมเส้นทำงานนี่ก็มันก็แย่แล้ว
คือวันที่เจอกับอุรุกวัยต้องยอมรับจริงๆนะว่าราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งวันเจออิตาลีเนี่ยนัดครึ่งแรกเนี่ยดูโดดเด่นมากนะแต่ว่าวันเจออุรุกวัยเนี่ยราฮิมสเตอร์ลิงไปไม่เป็นจริง
เขาไม่ปล่อยเวลาแล้วไงคือเกมแรกเนี่ยอิตาลีก็เป็นอิตาลีคือปล่อย
อืม อืม อืม
ให้เล่นไปให้พิ้วไป
อ่าอ่า
แต่พอแดนสุดท้ายก็ยังไม่ปล่อยแต่อุรุกวัยนี่ตั้งแต่ครึ่งสนามมาเนี่ยไม่ปล่อยให้ราฮีมได้ขยับมาก
อ่า อืม ไม่สามารถที่จะมีรันเวย์วิ่งได้เลยนะฮะในนัดเจอกับอุรุกวัยเวลเบกก็อย่างที่คุณสะสมบอกนั่นแหละนะ
ใช่
เป็นนักเตะที่เขาชอบมาก
ผมก็เลยผมงอนถึงรอสั้นเลยงอนเลย
ไม่โทรศัพท์คุยด้วยเลย
ไม่คุยวันนั้นโทรมาไม่รับเลยผมบอกว่าเฮ้ยเราคุยกันแล้วไงเรื่องนี้ว่าผมอยากเห็นตัวที่มันเป็นประโยชน์
อ่า อ่า
คือถามว่าไอ้ตัวเนี่ยมันลุกจริง
อ่า
แต่ประโยชน์ในเกมรับไม่มี
ครับ
คุณอาจจะปรับไปเล่น 4-3-3 ก็ได้เอาทางด้านของไอ้เจมิเนอร์มา
อ่า อ่า
หรือจะเอามิดฟิลด์อีกคนนึงแจ็ควิลเชียร์ก็ได้
อ่า
นะไปเล่น
เออทำไมไม่ใช้แจ็ควิลเชียร์แปลกใจ
ผมก็งง คือจอมเทคนิคที่โฮบอลดีๆไปบอลดีๆตรงกลางสนามไม่ใช้
อืม นะ เออ
ไปใช้เบลเบก
อืม
อย่างเงี้ยเนี่ยไอ้ราฮีมสลิงเนี่ยผมบอกให้เกมที่เจอกับอุรุกวัยนะ
อืม
drop สักนิดนึงเอาตัวอื่นไปเล่นให้รู้สึกว่าอุรุกวัย มันมีความพะวงว่าไอ้นี่มันเล่นยังไง
อ่า
เสร็จปุ๊บรอราฮีมลงมาสักครึ่งนึง
อ่า
เด็กอ่ะมันพอถึงเวลาแล้วพอ มีความกดดันเยอะมันก็เล่นไม่ออก
อ่า
จะไปคาดหวังกับมันไม่ได้
อ่า
เพราะนั้นก็ต้อง drop มาให้มันนั่งดูที่ รุ่นพี่เล่นแล้วก็เกมรุ่นพี่มันอาจจะนิ่งขึ้น
อืม
พอเสร็จปุ๊บพอคู่ต่อสู้เริ่มอ่อนล้าเอาสลิงลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เอานี่ไป นะ
ไม่คิดอ่ะ
ไปชวนวิ่งแข่งซะหน่อย
แล้วท่านก็ดูตอนแรก เข้าใจได้ว่าเฮ้ยไม่ดื้อเว้ย
น่ะ
ไม่ดื้อแต่ตอนหลังเหมือนอ้าวพอไอ้ที่อยู่อังกฤษพูดยัดหูมาเอาลูนี่อยู่ข้างในนะดีกว่านะเอาไว้ข้างในไว้ข้างใน
อืม อ่า อ่า ปรับมา
มันไม่ใช่
แต่ว่าวิธีการไม่ได้ปรับ
อะเกม
อืมอืม
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ดูแล้วมัน
นะ ครับ
ดูเกมลุกดูดีแต่ไม่ครบองค์ประกอบ
อืม
ใช้คำนี้นะครับถ้ามีตัวริมเส้นอย่างเจมิเนอร์คนหนึ่ง
อ่า
ราฮีมอยู่อีกข้างหนึ่ง
อืม
ผมบอกเลยเจมิเนอร์เป็นผู้เล่นที่เอาเฮอะแมนซิตี้ไม่กล้าขายแล้วกันอ่ะ มีประโยชน์มีประโยชน์จริง
อืม ครับ
มีประโยชน์ทั้งไล่ทั้งบอลที่วิ่งที่ว่างอาจจะไม่เร็วแต่ครบเครื่องแต่เกมนี้จะเห็นแล้ว
อืม อืม อ่า ครับอ่า
จะส่งแล้วมันจะส่งมาแล้ว
กับคอสตาริก้า
มันจะส่งมาแล้วส่งหาอะไรก็ไม่รู้
นะครับ ส่งมาแล้วมันจะทันไหม
ไม่ทันเชื่อเมื่อ
อืม แล้วเจอ คอสตาริก้าเล่น9-1เจาะ
ไม่ได้
ยังไงผมว่าก็เจาะไม่ได้
เอางี้ ในเมื่ออังกฤษยืนยันแบบนี้
อืม
ยุมันเล่นชุดเนี้ย
อืม
ชุดนี้มันเล่นไหม
ก็ไม่แน่นะเกมนั้นนี้อาจจะเห็น
เป็นหน้าตา
อ่า
คือมันเป็นแต่เปลี่ยนไม่ได้หรอกเพราะอะไรมันเป็นลมหายใจสุดท้าย
อาจจะเปลี่ยนหน้าตานิดนึง
ที่ขุนพลสิงโตคำรามอังกฤษ
อืม
จะต้องคว้าชัยชนะ
ก็
คือการ
อืม
ถ้าแพ้คอสตาริกาเนี่ยนะ
โอ้โห
มึงถึงขั้นต้องนั่งเรือกลับเลยนะ
กลับนั่งเครื่องบินกลับไปนี่ถึงฮิตโธรนี่มีคนมารอรับกันบานพร้อมพร้อม
เอาเรือมารับ
พร้อมไข่เน่า
มันลำบากไหมนะเพราะว่าปรับเชฟมาดูดีดูแล้วมันสู้ได้เนี่ยจากความผิดพลาดในเกมรับผมย้ำว่า อังกฤษชุดเนี้ยเกมรับนะที่เราคุยกันนอกรอบคือ
อืม
จอห์นเทอร์รี่ถ้ามายังช่วยได้
ก็ใช่ อ่าไอ้ลูกที่
ไอ้เจอิงก้านะ
โดน ใช่ไอ้ลูกที่โดนโหม่งเข้าไปโดยหลุยส์ซัวเรสอะถ้าจอห์นเทอร์รี่อยู่อะไม่โดนหรอก
ด้วยส่วนสูงไงด้วยส่วนสูง
อืม น่าใช่ <laughs> น่าจะไม่โดนไม่ใช่ไม่โดน
คือ โอเคเรารู้ว่าฟิจิงก้าอาจจะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีทางดี
อืม
แต่อย่าลืมว่า เรื่องของการทำงานในเกมใหญ่ๆจิงก้ายังไม่ถึง
อ่า ใช่ประสบการณ์ยังเป็นรอง
นะเคฮิลบางทีก็ เอาตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
อืม
จะมาแบกอีก
นี่ ใช่นี่คือปัญหาในเกมรับของอังกฤษแต่ก็เอาละนะเจอกับคอสตาริกาวันนี้ไอ้สองคนนี้อาจจะไม่ได้ทำงานมากเท่าไหร่นะ
นะ ผมเชื่อมันเอาชุดนี้เล่นเชื่อผมดิ
มัน มันเข้าใจไงแต่ว่ามันอาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากเพราะว่าเกมรุกของคอสตาริกามันก็มีแค่แคมเบล
อ๋อ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย นั่นแหละถ้าเอาแคมเบลไม่อยู่เนี่ยก็ไม่รู้พูดยังไงแล้วนะฮะแล้วก็
ใช่ไหม ก็ใช่ไงทั้งเกรนจอห์นสันเอาไม่อยู่ก็เลิกเถอะ
ถ้าเกมนี้เสมอ
อืม
ผมให้เครดิตอังกฤษนะ
อ่าเหรอ
ที่มันทำได้แต้มหนึ่งอะ
โอ้ ขนาดประชดประชันขนาดนั้นเลยรอยฮอดสันคุณโดนสะสมพบประชดขนาดนี้เลยเนี่ย
คุณทำให้ผมหน้าแหก2 ครั้งอ่ะคุณคิดดูแล้วกัน
เออ เออ
คุณทำกับผมคิดได้ไง
เออ
ผมมั่นใจแล้วพอผมเห็นเกมอุรุกวัยเกมแรกนะ
อืม
อังกฤษมันต้องดีกว่าแล้วมันดีกว่าจริงแต่จังหวะมันยิงไม่ได้
อ่า อ่า ใช่อ่า
แล้วโดน2โป้ง จบ
โดนแบบไม่น่าจะโดนด้วยซ้ำไป
นะฮะก็ขนาดอุรุกวัยยัง
นะทั้งลูกแรกลูกสอง
อุรุกวัยยังไม่ top form นะ
อืม
ยังเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ ก็ดูแล้วเกมนั้นนี้กับคอสตาริกา มันก็ได้เป็นอังกฤษแหละที่ได้ครองบอลเยอะแต่จะมีปัญญาทำอะไรเขาได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
ถ้าอังกฤษเล่นเกมแรกนะ
อืม
แล้วทั้งคู่เจอเกมแรกนะผมจะบอกอังกฤษ3
อืม
คะแนน
อ่า
แต่ชั่วโมงนี้ผมบอกอังกฤษไม่แพ้
อ่า <laughs> ผมเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นคอสตาริกาไม่แพ้ได้ไหม
จะดูดีกว่านิดนึงนะฮะคอสตาริก้าไม่น่าแพ้เพราะว่า
<laughs> เออ
ด้วยเหตุผลพวกเขาเล่นด้วยความละเอียด
อืม
นะครับแล้วอังกฤษเองแรงจูงใจที่จะขับเคลื่อนไปเอาชนะคอสตาริกาเนี่ยผมว่ามันน้อยลงทุกวินาที
อืม ครับ
ตั้งแต่นาทีที่90ก็เริ่มถอยหลังไปเรื่อยแบบพอเริ่มพอหมดท้ายๆก็ไม่เป็นไรเพราะลูกฮึดตรงนั้นเนี่ยแล้วยิ่งมันจะมีหูฟังไง
อ่า อ่า
ไอ้เสมอกันนะ ใช่ไหมอุรุกวัยเสมอกับทาง
<laughs>
อิตาลีก็
อิตาลี
โอเคเสมอ
อ่า
อุรุกวัยนำ 1-0 จบ
อ่า
อะเสมอ
แต่ไอเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นมากกว่าที่
ใช่
คอสตาริกา
ครับ
นะเพราะมันทีมเล็กๆทีมไม้ประดับของสายแต่ว่ามีโอกาสที่จะเข้ารอบไง
อ่า อืมแต่ผมก็ว่านะมันก็มีแก๊กนะ
นะ อ่า
คอสตาริก้าพอเจอช่วงเหวเรโฮต่อเนี่ย
อ่าอาจจะคิดมาก
คิดมากแล้วก็พะวงว่าไอ้คุณนู้นจะยังไงแล้วสุดท้ายนะอังกฤษมาชนะคอสตาริกาฉุดแม่งลงเหวทั้งคู่
อ่า อ่า ลงทั้งคู่ เอานะผมคิดว่าคอสตาริกา น่าจะยันอยู่อ่ะคือเพราะมันมีเป้าหมายอยู่แล้วคือ
อ่า อ่า
ผมไม่ได้ต้องการชนะคุณ
เอาถ้าพูดในแง่ของ
อ่า
W88 นะ
ผมไม่ได้ต้องการชนะคุณผมต้องการแค่แต้มเดียว
ผมก็เคาะทุบโต๊ะเหมือนดุสิตเฉลิมแสนเลยคอสตาริ
อัปยศ
ไม่ใช่
เอาละ
คอสตาริกาอ่าอ่า
อ่าก็นั่นแหละเหมือนกัน
ครับ
นะวันนี้ลาไปที่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Put your flags up in the sky, put 'em in the sky.
Jogue lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. When the going gets tough, the tough get going. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. Es mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar con nosotros.
Jogue lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life.